สวัสดีทุกคนครับ วันนี้พบกับผมนัทปิ่นโตนะ แล้วก็จะมาเล่นเกม วี อาร์ ครับ ซึ่งผมมองแล้วว่าเกมนี้มันเข้าธีมกับช่องผมมากๆ ดูจากบรรยากาศที่ผมเห็นรอบๆครับซากศพเต็มไปหมด ซอมบี้ ความมืด ความสยองขวัญ ถุงดำ ไม่นะ นี่กูอยู่ในฝันร้ายอะไรเนี่ย เกมนี้มีชื่อว่า Propagation VR ครับ ซึ่งเราสามารถเล่นได้ฟรีๆด้วยนะ ที่สำคัญถ้าอยากเล่น co-op กับเพื่อนต้องเสียตังค์นิดหน่อย แต่ว่าเดี๋ยวมาเล่นเวอร์ชันฟรีให้ดูก่อนว่า ถ้าเล่นคนเดียวจะเป็นยังไง นั่นตัวอะไรวะนั่นน่ะ เราเล่นแบบ normal กันครับ มันมี normal hard nightmare แล้วก็ impossible เลยนะ สอนกูด้วย tutorial กูด้วย นั่นมันอะไรวะเนี่ย ไม่ อินป่ะ อินป่ะ พอใส่แว่น วี อาร์ ทีไร อินทุกที รู้สึกว่าเหมือนเราเข้าไปอยู่ในสถานที่นั้นจริงๆเลยครับ เอาแล้วนะ เรื่องราวเป็นยังไง เฮียนั่นอะไรวะเนี่ย หัวคนเหรอ ขอต้อนรับเข้าสู่นรก เดี๋ยวฉันจะมาสอนแกเพื่อต่อสู้และเอาชีวิตรอด แล้วนี่คืออะไร รอบๆตัวผมเป็นเหมือนแบบ เหมือนลานยิงปืนนะครับ shooting range อย่างเงี้ยเหรอ อุ้ยเฮีย ให้ต่อยแรงกว่านี้ กำหมัด เออ ถามจริง เราสามารถต่อยผีได้ด้วยเหรอ เออ เออ one two three เฮียอะไรวะเนี่ย เริ่มมาก็ให้กูต่อยหัวคน เรามีปืนที่มือขวา อ๋อ เข็มขัดด้านขวา หยิบขึ้นมาโดยการ ชิช ท่านน่ะ ยิงหัวใจ ยิงหัว แล้ว reload ไงวะ กด กด กดยิงธรรมดาเพื่อยิง อ๋อ ผมก็ยิงแม่นอยู่นะ อ๋อ ถ้ายิงหัวนี่คือแบบ ดอกเดียวร่วงเลยครับ เวลา reload เขาบอกว่าให้เอากระสุนจากเข็มขัด อ๋อ เรามี เรามีนี้หยิบขึ้นมาแล้วก็ เย็ดแค่ ต้องชักว่ะ เฮ้ย งานนี้ยากแล้วว่ะ เฮ้ย แล้วก็เราสามารถหยิบ shotgun จากด้านหลังได้ด้วย ฮะ ยังไงวะ ปล่อยมือทิ้ง อ้าว ปืนกูหายไปเลย ปืน ปืนพกหายไปแล้วครับ ผมทิ้งไปแล้ว แต่ว่าด้านหลังครับ เขาบอกด้านหลัง เอามือคว้าจากด้านหลังมา อ่า ร้ายกาจ เฮ้ย เจ๋งว่ะ อันนี้คือชักเหรอ แล้วกระสุนหมดทำไงเนี่ย ถ้ากระสุนหมดครับ เหมือนเดิม ไอ้เหี้ยต้องใส่ทีละนัดด้วย บ้าเอ้ย ตายแล้ว นี่มันสมจริงเกินไป ปกติกูเล่นเกมอื่นกูไม่ต้องมานั่งใส่ทีละเม็ดอย่างนี้ เออ งานงอกอะ หายแล้ว ใส่กระสุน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  เขาบอกว่าซอมบี้อาจจะมาจากหลายทิศทางเพราะฉะนั้น อ๋อเราสามารถหมุนจอยแบบนี้ได้ด้วยครับ โอ้ก็เข้าใจได้นะแต่ว่า ถ้างั้นเราต้อง setting บางอย่างก่อนแล้วเพราะว่า ผมอยากให้การหมุนของผมอ่ะเป็นการหมุนที่ ไม่ใช่ทันที continuous ดีกว่า โอเคสักประมาณนี้ดูก่อนนะ เพราะว่า เอออันนี้จะเป็นหมุนแบบ manual แล้ว เพราะถ้าเราหมุนแบบ instant เนี่ยเดี๋ยวจะงง อ๋อมีข้างหลัง แล้วถ้ากูหมุนช้าไปกูจะตายไหมเก่งมากตอนนี้นายพร้อมที่จะสู้แล้วก็ชูดประตูเหรอประตูอยู่ไหนวะประตูประตูนี่เหรอ ชิบหาย เฮ้ย เฮ้ย ทำจริง เอาเลยเหรอ อย่าเข้ามานะมึง เอาละครับนั่นนั่นคือ tutorial ผมรู้สึกว่าเกมสมจริงไปมุ้ยเกินปุยมุ้ยคือด้วยความที่ไม่เคยเล่นเกมแบบแนวนี้ใน วี อาร์ มาก่อน นะครับ ก็จะรู้สึกประหม่าแล้วครับว่าการที่เราจะเข้าไปในโลกที่มีซอมบี้มาเยอะๆแล้วปืนแม่งแบบว่าต้องเปลี่ยนแบบจริงจังอ่ะด้วยมือเราเองเนี่ย มันจะยากแค่ไหน <sighs> ชีวิตกู Propagation VR และอย่างที่บอกนะครับว่าเกมนี้เนี่ยสามารถ เล่นแบบ co-op ได้ด้วยนะครับ แล้วกูต้องทำอะไรเหรอ เฮ้ มีอะไรปะเนี่ย อย่านะเว้ย ไอ้ที่นี่เริ่มแล้วเหรอ มีเสียงคนขอความช่วยเหลือจากด้านนั้นครับ ไม่นะ ชิบหาย เฮียแม่งอึดด้วย งานหยาบแล้วไอ้เฮีย น่ากลัวสัตว์ หมดแม็กอะ เฮ้ยมันอึดจังวะ ชิบหายถ้าไม่เข้าหัวนี้ตายโคตรยาก ช็อตกันไหมเพื่อน ไม่ไหวแล้ว เกินปุยมุย เฮ้ยเฮ้ยเหี้ยเหี้ยน่ากลัว เฮ้ย กระสุนนะ โอ้เยอะ เอ๊ะ น่ากลัวจังอะ ตัวละแม็กเลยปะเนี่ย ไอ้เหี้ยน่ากลัวสัส เติมลูกลูกซองก่อน ฮะ เดี๋ยว อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เติมกระสุนไม่ทัน เฮ้ยเหี้ยซอมบี้ถือปืนได้ด้วยเหรอ นานี้ เฮ้ย กลัว น่ากลัวชิบหาย กูไม่เคยเล่นเกมอะไรน่ากลัวขนาดนี้มาก่อน กลัวจริงนะเนี่ยมันแบบ เฮ้ยพ่อเอ้ย มันน่ากลัวมากเลยอะ ใจไม่แข็งอย่าเล่นนะเว้ย โคตรหลอนเลย เชี่ยเยอะเยอะเยอะ กูยิงไม่โดนเลยว่ะ กูจะรอดไหมเนี่ย แมกกาซีนหล่น เฮ้ยเริ่มแม่นขึ้นแล้วป่ะ เชี่ยเอ้ย โอ้ยมาเยอะด้วย ไม่โดนเลย อย่าเข้ามา กูกลัวแล้ว หัวหน่อยดีนัด เฮียน่ากลัว อ่า มีแต่เสียงเนี่ย เสียงมาจากทุกที่เลยครับ ข้างล่างก็มา ข้างบนก็มา จริงๆเรียกแขกวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย เชี่ยมันไม่ร่วง เฮ้ยแม่นเว้ย แม่นเว้ย เริ่มเมื่อยมือด้วยนะเนี่ยทำเป็นเล่นไป อุ้ย ชิด เข้าหัวหน่อยเฮ้อะ เชี่ยยังไม่โดนเลยว่ะ ไกลไปอะ สามตัวเลยเหรอ เริ่มเริ่มคุ้นชินกับสถานการณ์บ้างนะครับ แต่ก่อนหน้านี้มันน่าเฮ้ย อย่าวิ่งมาอย่างนี้ดิวะเฮีย มีตัววิ่งด้วยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย โดนหัวโดนหัว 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 แม่งนรกจริงๆด้วยว่ะ เฮ้ยเยอะเยอะเยอะ ชิบหายแล้ว เสียงข้างหลังแม่งเหมือนแม่งจะพังหมูตัวใหญ่ นะรีบเคลียร์ตัวเล็กก่อนเร็ว มาแน่ มาแน่ วิ่งมาทำเหี้ยอะไรเนี่ย โอ้ my god นั่นคือ ช่วยด้วย เออ เฮ้ ย ช่วยกูที กูไม่ไหวแล้ว
Sir, we have survivors here.
ขอบคุณที่มาช่วยนะ โอ้ โอ้ นี่เดินทะลุกล้องมาเลยปะเนี่ย
Don't worry.
ครับ
Everything is under control.
ขอบคุณที่มาช่วยนะครับ
What the hell are you doing here?
กูไม่รู้มาทำอะไรที่นี่เหมือนกัน
Move, sir!
Please excuse my men. They've been on edge ever since we lost contact with headquarters.
มีคนมาช่วยเราอ่ะ
Listen to me. This virus doesn't just bring back the dead. The lab discovered some cases of mutations.
ไวรัสนี่ไม่ได้พาความตายกลับมาเท่านั้น
And even multi-species hybrids.
แล้วมันมีแบบ พันธุ์ไฮบริด
You can't stay here.
คุณจะอยู่ที่นี่ไม่ ได้
Try using the subway to leave the city.
กูไม่ได้อยากจะอยู่ ที่นี่เลย
But before that, we'll have to get the generator back up.
แต่ว่าต้องเปิด เครื่องปั่นไฟก่อนครับ
You two, hold the position. Yes, sir. Cooper, come with me.
อ้าว แล้วให้กูทำอะไรอ่ะ อยู่กับกูเหรอ อยู่กูปะเนี่ย ขอบคุณนะ เพื่อน
Don't worry, we're professionals.
ไม่ต้องห่วงพวกเราเป็นมืออาชีพ
What the fuck was that?
มีสองคนอยู่ช่วยเรา ครับ
Chill, man. Must be one of those dead fuckers.
No,
เฮ้ยมันมืด
sounds like something else.
มันมืดไปอ่ะ เฮ้ย
We should go check it out.
อ้าว จะไปเช็คอย่าทิ้งกูไว้ ดิ
Come on.
What? No, no, no. We got orders. We gotta stay put.
ชิบหายแล้ว
Hey, man!
อย่าทิ้งกู นั่นไง แล้วกูอ่ะ มันได้ยินเสียงตัวอะไรสักอย่างครับ มันเลยไปดูครับ
Wow, check this out. Look at this thing.
อะไรวะเนี่ย
Looks blind.
What the fuck is this? It's fucking disgusting.
ตายชัวร์
Shit, what did you do?
กูรอเลย
Lower your lights!
แม่งเอ้ย มึงก็หาเรื่อง แล้วก็ทิ้งกูไว้ด้วยนะ อะไรวะ เฮ้ย ออกไป เหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้สัส ใครก็ได้พากูไปจากนรกนี่ที กูไม่ไหวแล้ว กลัวชิบหาย เฮ้ย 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 เฮีย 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 ไม่ดีแล้วว่ะ คือมันเป็นพวกตาบอดครับ ถ้าเราไปส่องไฟใส่มันอ่ะ มันจะวิ่งมาครับ นั่นน่ะ โอ้ยตายแล้ว ทำไงอ่ะ โอ้ตายแล้ว เชี่ยเอ้ย ยังไงก็ตายอยู่ดีปะวะ <laughs> ทำไงดีอ่ะ กูถือช็อตกันรอแล้วระเบิดหัวเอาครับ แค่เสียงก็เหี้ยแล้ว ไอ้เหี้ยกระสุนมา ออกไป ออกไปออกไป กระสุนกระสุน ก็ข้างหลังกูอีกตัวหนึ่ง เข้ามาเหี้ย อืม น่ากลัวยิบหาย มันมืดนะเนี่ย มันมืดแล้วมองไม่เห็นครับ โอ้ my god โอ้มีคานมาด้วยอ่ะ แย่แล้วเกม ทหารไปไหนหมดแล้วเนี่ย เฮียเอ้ย กูเล่นเกมอะไรทรมานตัวเองอยู่เนี่ย ออกไปให้พ้นหน้ากู ไอ้เหี้ยมันน่ากลัวไปปะวะ มัน อีกแล้ว ดูท่ายิงกูดิ โอ้ยพอเหอะ สยบแทบเท้ากู เฮ้ยไอ้เหี้ยเสียงมันใกล้ยังวะ เอ้ย เอ้ยไม่โดนด้วย ไกลไปไหนเนี่ย ไม่ใช่ช็อตกันอ่ะไม่ไหวแล้ว อืม <laughs> อีเหี้ยทหารสองตัวนั้นมารับกูแล้วกูไม่ไหวแล้ว เฮ้ยมันมันใหญ่ไงนะ ไอ้เหี้ย ไอ้ตรงเนี้ยแม่งไม่เห็นเว้ย หัวทิ่มไปดิ หัวทิ่มไปดิ เฮ้ย ใครปาเบิดไฟวะ ไฟติดแล้ว รถไฟติดแล้วมาช่วยกูที แล้วทำไมไม่ขึ้นรถไฟไปวะ โอ้ยไม่ไหวแล้วจ้าเกม น่ากลัวโคตร โอ้ เดี๋ยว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 นั่นอะไร แมงมุมเหรอ พี่ทหาร อะไรกันนั่นน่ะทหารสองตัว ที่แม่งตายเมื่อกี้นะ โอ้ยเหี้ยอึดด้วย โอ้ยอึดไปด้วยอึดไปด้วย กูบอกแล้วให้เฝ้ากูพวกมึงมันซน พวกมึงมัน โอ้ยเหี้ยหัวหัวหัว
All good. Power's back.
กลับมาแล้วพวกมึง
Hey, what did you do to my men?
มึงไปดูสภาพมันก่อน เอ้า
No!
เย้ย แมงมุม
No! You kill me! Get them off! Get them off!
เรียบร้อยไอ้เหี้ย เฮ้ย เอ้ยกูเยอะเหี้ยวะเนี่ย กูเล่นอะไรอยู่เนี่ยโอ๊ยออกไป น่ากลัวเฮีย ไปไหนแล้ววะ ไอ้เหี้ย เฮ้ยอีเหี้ยมันอยู่ไหนอะ โอ้แย่แล้วครับ เสียงมันอยู่ใกล้ๆเนี่ย โอ้ my god my god ไอ้เหี้ยคนน่ากลัวเลย หลบด้วยด้วยเหรอเนี่ย โอ้ย มีทั้งลูกมีทั้งแม่ เฮีย มึงอย่าแหยงไปปะวะเอ้ยไม่ไหวแล้ว กูก็ยิงไม่โดนไปทีเนี่ย เออ เออ โอ้ยเชี่ยลูกแมงมุมแม่ง เออ อ้าไม่ไหวแล้ว กูอยู่ที่นี่ไม่ไหวแล้ว เอ้าเหี้ยชักสิเออ แม่งเอ้ยนรกแตกจริง หลบเก่งจังวะ โอ้ย โอ้ย เอา เอาเอาจากที่นี่จอกูแดงแล้ว โอ้โอ้ กูจะมอบตัวแล้วไม่ไหวแล้ว โอ้โอ้ เย้ย มึงอะไรนักหนาวันนี้ ไอ้เหี้ยอย่าซ้อนกันมาดิ ตัวใหญ่พอไหวตัวเล็กไม่ไหว โอ้ย นี่มันนรกจริงๆว่ะ บ้าเอ้ย รถไฟก็เยอะแยะ มึงไม่ขึ้นรถไฟไปวะ กูไม่เข้าใจตรงนี้แหละ คนที่ถือลูกซองได้เหมือนกับปืนหลังปืนไขว้พกก็คือกูนี่แหละ ยิงโอ้ มึงหลบเก่งไหนหนาเนี่ย แม่งเอ้ย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย หยิบปืน โอ้โห โอ้ โอ้ เออ เออ กูจะรอดจาก กูจะรอดจากที่นี่ยังไง หมดเวรหมดกรรมเหอะ เฮ้ย ไอ้เฮียถามจริง เฮียแล้วเฮียแล้ว โอ้โห ให้กูยิงอะไรเนี่ย เฮ้ย ทำไมมึงไม่เดินวะเกมเนี้ย ทำไมมึงไม่ขึ้นรถไฟหนีไป ฮะ ฮะ โอ้โหเชี่ย นี่คืออะไรครับเนี่ย แม่งมีตัวอะไรออกมาจากไส้มันอีกอะ เสียงใครวะ ฮะ วิ่ง กูถามจริงกูถามจริง เฮีย กระสุนหมดแล้ว กระสุนหมดแล้ว โอ้ไม่ไหว โอ้ โอ้ my god ไอ้เหี้ยเป็นเกมที่เหนื่อยมากและน่ากลัวมากคือไม่รู้จะสาธยายหาคำอะไรมาอธิบายเรื่องนี้แต่ว่า มึงยังมาทำไมเนี่ยไม่เอาแล้ว นี่คือเกมฟรีด้วยนะประเด็น คืออธิบายก่อนว่าผมไม่เคยมีประสบการณ์การเล่นเกม วี อาร์ ที่ น่ากลัวขนาดนี้มาก่อนเลยครับเพราะว่าปกติถ้าเราเล่นเกมยิงๆใช่ไหมเราถือเมาส์แล้วขี่กับคีย์บอร์ดอ่ะมันก็แค่แบบเห็นในจอแบนๆเว้ยแล้วมันไม่รู้สึกว่ามันใกล้ขนาดนี้นี่มันเหมือนมันมาถึงตัวผมจะเห็นว่าหลายครั้งผม reaction แบบเหมือนมันจะขึ้นมาที่ตัวผมแล้วอ่ะคือเราเห็นแบบระยะนั้นเลยอะครับแล้วมันสามมิติเว้ยแม่งแบบแนะนำเลยนะใครที่แบบว่าชอบเกมยิงปืนนะครับ First person น่ากลัวท้าทายตัวเองลองเล่นเกมนี้ดู Propagation VR ถ้าคุณอยากเล่นกับเพื่อนสามารถซื้อเพิ่มได้นะครับเป็นเขาเรียกว่าเป็น ดี แอล ซี ซึ่งไม่แพงเลยครับรู้สึกจะราคาแค่ร้อยเดียวได้มั้งถ้าจำไม่ผิดเล่น co-op ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอไปพักก่อนผมรู้สึกว่าเชี่ยไม่เคยเล่นอะไรที่น่ากลัวขนาดนี้มาก่อน คราวหลังถ้าจะเล่นคงต้องหาเพื่อนเล่นด้วยแหละครับ เกมคนเดียวไม่ไหวครับ น่ากลัวมาก ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ เอ้ยกูเยอะเลยเหี้ยวะเนี่ย